สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้มา ที่มติชนนะครับ ครบรอบ สี่สิบหก ปีครับผม มาดูบรรยากาศกันนะครับ
น้องเขาไปเลยเขาไปอยู่ที่ตำเขาไปติดกับพี่ตำเลย อะไรเข้าไปเลย
เออขออนุญาตขยับขยับขอขอ
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเข้าไป
นี่ผู้ใหญ่แล้ว ไหนลงกัน ลง โอเค ขอให้มั่นคงยั่งยืนนะ
ขออนุญาตยืนข้างได้ไหมคะ
มีความสุขมากนะ มั่นคงยั่งยืนดูแลรากหญ้าต่อไป ให้เกิด
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับว่าไงครับ โอเครู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเขาได้แป๊บนึงครับ มันครบหรืออะไร ได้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 
ออนแรง
ก็ไปถ่ายด้วยกันดิ
ศีลสูงสุดศีลสูงสุด ดีแล้ว เห็นเห็นอวยพรอะไรดีๆอยู่นะ ในเฟซเนี่ย ได้ได้ไอ้พ่อยังแข็งแรงแหละ
ไม่แล้วครับ
วารินศีลสูงสุด
แล้วครับไม่ไหว
วารินศีลสูงสุด
มึงรู้หน้าที่ตัวเอง หน้าที่มึงถ่ายรูปมึงเขา
เนี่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  เห็นไหม นี่รถไฟรางคู่ เศรษฐกิจเก่าเฮ้ยดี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 ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวช้างเออถ่ายถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเออหมอหมอทศพรอยู่ไหนสองกุมารสยามเนี่ย โอเคพี่ครับยินดีครับ เออครอบครองยังแข็งแรงมากครับพี่โอเคครับ อย่าง อ่าโดงโดงโดง อ่ามาช่วยกัน โอเคครับพี่ครับ อ่าพี่ช้างเห็นไหมแข็งแรง
ร้ายครับ
โอ้โชคดีโชคดีเออไม่เป็นไรของเราคนละคณะคนละคณะ ไป อาศัยรุ่นนี้ล่ะ อย่าพูดถึงพี่มากนะ
อ๋อมึงเอามอเตอร์ไซค์มา เอามา
ไร อันนี้มารู้จัก นี่ไม่ต้องห่วงมามามาตรงนี้ กบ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 มาพี่จ๋อง โอ้มาผมมาเนี่ยมาเจอคนนี้นะมาเจอคนนี้นะมาเที่ยวนี้นะ เดี๋ยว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 นี่นี่นี่สยามรัฐเก่า โอ้ยสวัสดีพี่ยังหล่อเหลือเกินนะพี่นะโอ้ยหล่อจริงๆครับสวัสดีครับกับตามสภาพพี่ครับ ก็นิดหน่อยนิดหน่อยมามาช่วยหิ้วน้ำหิ้วท่าเขาแล้วตอนนี้เรามันแก่แล้วนี่ เชียร์เด็กๆนะพี่ นะขอบคุณพี่จ๋องพี่ยังดูดีมากนะเออนี่จัตวากินสุนทรลูกไม่รู้จักเลย
รู้จักครับ
โอ
ตอนอ้ยู่
artist
ผมเคยเป็น
artist นี่สำคัญทั้งนั้นเลยคุณอย่าทำเล่นนะทีเนี้ย
พี่ดูตามสบายดีนะ
สบายดีครับน้องตามสภาพ อ่าดันดู นี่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 มันมาแย่งไมค์จำลองนี่คนนี้นะ
โอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงโอ้โหนี่ยังจำได้เนี่ย
อ้าว มันจะเอาสวนลุมที่จอดรถมาเป็นที่จอดรถได้ยังไงรถรจนาดิเที่ยวนั้นนะ
นี่นี่รู้นะเนี่ยคนอื่นคนอื่นไม่รู้หรอก
รู้ สิ ผมอยู่พลังธรรมครั้งแรกและจำลองนี่นี่ผมรู้ว่าท่านจำลองเริ่มเสื่อมทั้งนั้น
ความหลังความหลังเก่าแก่มากเลยมีอยู่คนเดียว
ความหลัง จริงๆจริงๆแต่ว่าโอเคเขาก็อยู่ที่ประเด็น
อ่าแล้วเราถ่ายถ่ายแล้ว
อยู่ที่ประเด็นเห็นไหมประเด็น
นี่กับคุณจำลอง
ใช่
บอกว่าห้ามสัมภาษณ์โจมตีท่านจำลองโดยเด็ดขาด
สองคนสองคนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สันติสุขกับรสนาแย่งไวเลย เรื่องไม่ควรจะถูกระบบนะ นี่หลาน ไม่ได้มาลูกไม่ได้มาโอเคสวัสดีนะเห็นชัดเจน
ถ่ายรูปกันอยู่นู่นไม่ไป
เรียบร้อยแล้วมันมันไม่แป๊บเดียวมันไม่ต้องถ่ายมากเพราะลงแค่รูปเดียว มาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ดูจังหวะว่า
พรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทย นี่ครับการ์ตูนการ์ตูน
พี่รุนพี่รุนอ๋อนะอ๋ออ๋อไม่ได้รู้กับพี่รุนเลย โอ้โหรูปหล่อฟิเดลคาสโตรของไทย
ยืนอยู่
นี่นี่
ยืนอยู่ด้วยตั้งนาน
เออ เออโอเคโอเคแม่นี่เป็นคนชี้นำแล้วตอนนี้นะพี่รุนชี้นำพวกผมแล้วนะ ยังแข็งแรงมากดีใจจังเลย เมื่อวานที่ปรีชาสามัคคีธรรมนะ
อ่านอยู่ในมติชนประจำแต่ว่าโควิดมันทำให้เราห่างเหิน
ดี ไม่ก็ดีแต่พี่ยังเขียนได้ดีเห็นไหมที่เหมือนรัก อ่าสเตรักเนี่ยนะก็ยังเขียนได้ดี ไม่เรียนนะรุ่นนั้นไม่ธรรมดา
มันมีงานทำไง
อ่าถูกต้องพี่ครับสมองได้ฝึกได้
มากถูกต้องต่อเวลา
ถูกต้องครับคิดขึ้นเลยนะมีคิดแล้วนะว่าวันนี้เปิดตัวนี่
เราเคยเจอกันในม็อบ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
มีความสุขมาก
สวัสดีครับ ถึงมากเลยแล้วนี่
สวัสดีครับ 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 ครับ ดีครับยินดีครับรักษาดาวเทียมไว้ให้ได้ อย่าให้ลอยสูงเกินไปและไม่ควรต่ำเกินไป
มีตันก็ชวนอยู่ เดี๋ยวมันไม่มีเพื่อน
เข้าไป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 
ปีปีปีรุนปีรุนมามามาตรงนี้
ใช่ค่ะอยากจะช่วย
อ๋อนี่
ไปถ่ายไปถ่าย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยมัน
ปีรุนเป็นผู้ชี้นำทางการ์ตูนไปแล้ว เปลี่ยนบทบาทกลับมาแล้ว เจ้านายหนีมาก่อนลูกน้องตามมาทีหลัง เอ โอเคโชคดีพี่สงครามครับโชคดี เอ้านี่เป็นพี่ใหญ่รักนะเป็นพี่ใหญ่พี่นะเป็นคนปลุกปั้นพี่มานะเออนี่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 เจ้าพ่อจีนและตอนนี้จีนกำลังมาแรงเราต้องเอาตรงไกลไกลไกลแค่การกทมสวยแบบนี้ไม่ค่อยมีนะ เออเอาล็อกไว้ แค่การกทม เอาเอามานี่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 มาเออ แค่การกทมสวยไม่มีนะ โอเคลูกโอเค โอเคอ่ะ พี่เย็น
พี่เย็นมาเป็นประธานหน่อย
เอา มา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 คนนี้ เออเราตามหวานเย็นตามหวานเย็นตามอุ้งอิงนะลูกนี่ เอากบมา
ไม่เดินไปได้
เออ
เดินไป ไม่ได้กิน
โอเค
ซาลาเปาเลย
เอามาพลิกเอามาพลิกกับเอามาพาดอยู่ใกล้กันโอเคพี่
เอาให้ให้แข็งแรง
ถามใคร เดี๋ยวผมผมไม่บอกนะ ใครอ่ะอันสุธรรมเหรอ อ๋อเหรอ
ภาพสำคัญเลย
เป็นไงงานหนักไหม
โอ้โห เจอท่านผู้ว่าไหมอยู่ข้างใน เดี๋ยวตัดแต่ทีนี้ ผู้ว่า
อ้าว
ออกคำสั่ง
เรียบร้อยแล้ว
เป็นหมอประจำตัวไปไหนผมต้องไปด้วย
โอเค
แต่ไฟก็
เนี่ยเหมาะ
<laughs>